สวัสดีค่ะนักเรียน <coughs> วันนี้นะคะ วิชาหน้าที่พลเมืองเราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ รวมพลังสร้างสุข อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนแล้วนะคะ เรื่องกฎกติกาที่ เราอยู่ร่วมกัน เราควรจะทำอย่างไร แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนครอบครัวมีสุข ห้องเรียนมีสุข เราจะทำอย่างไรให้ห้องเรียนมีความสุข และครอบครัวเราก็มีความสุข เราเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและห้องเรียนได้อย่างไร นะคะ เรามาดูว่าการที่จะเป็นสมาชิกที่ดีเป็นได้อย่างไร การปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างเหมาะสม เป็นสิ่งที่สมาชิกที่ดี ของครอบครัวและห้องเรียนพึงกระทำ โดยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ บทบาทของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและห้องเรียน นะคะ หนึ่ง การเป็นผู้นำและการเป็นสมาชิกที่ดี สอง การมีเหตุผลและยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น สาม การปฏิบัติตามเสียงข้างมากและยอมรับเสียงข้างน้อย เรามาดูนะคะ การเป็นผู้นำและเป็นสมาชิกที่ดีเราจะเป็นอย่างไร การเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำนะคะ คือผู้นำในที่นี้ก็คือหัวหน้า ผู้ที่คอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสมาชิก ผู้นำในที่นี้ ถ้าอยู่ในโรงเรียน อ่ะ เอาใหม่ ถ้าอยู่บ้าน อยู่บ้าน ผู้นำของที่บ้านก็คือ พ่อกับแม่ ใช่ไหมคะ ในบ้านเราก็จะกลายเป็นใหญ่ออกจากบ้านก็คือก็จะเป็นหมู่บ้าน ก็จะเป็นใครคะ เป็นผู้นำ ก็คือผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหรือที่เราเรียกว่าพ่อหลวงบ้าน หลายๆหมู่บ้านรวมกัน ผู้นำหลายๆหมู่บ้านรวมกันก็จะเป็นกำนัน ก็คือตำบล หมู่บ้านรวมกันหลายๆหมู่บ้านกลายเป็นตำบล ตำบลก็จะมีผู้ที่เป็นผู้นำก็คือกำนันนะคะ หลายๆตำบลรวมกันกลายเป็นอำเภอ ผู้นำของอำเภอก็คือ ใครคะ นายอำเภอ หลายๆอำเภอรวมเป็นจังหวัด ผู้นำก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด หลายๆจังหวัดรวมกันก็กลายเป็นประเทศ ก็จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำนะคะ ผู้นำก็จะเป็นคนที่คอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสมาชิก สมาชิกคือกลุ่มบุคคลที่อยู่รวมกัน มีสิทธิ์ที่จะอยู่มีส่วนร่วมในกลุ่มเพื่อปฏิบัติกิจกรรมให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของกลุ่ม ถ้าอยู่ในโรงเรียนสมาชิกก็คือนักเรียนในห้อง ผู้นำของในห้องก็คือใครคะ หัวหน้าห้อง เรามาดูนะคะ การเป็นผู้นำและเป็นสมาชิกที่ดีเราจะเป็นอย่างไร นะคะ การเป็นผู้นำที่ดี ลักษณะของผู้นำที่ดี นักเรียนคิดว่าจะเป็นยังไงคะ แก้ปัญหาให้เราได้ไหม อ่า วางแผนการทำงาน การเป็นผู้นำนะคะ ไม่ใช่ว่า จะเป็นผู้นำได้ทุกสถานการณ์ จะต้องดูว่าในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ถ้าอยู่ในโรงเรียนผู้นำก็คือผอ.โรงเรียนใช่ไหมคะ เป็นผู้นำ แต่ในห้อง ผู้นำก็คือ หัวหน้าห้อง ถ้าในหัวหน้าห้องถ้าเราไปเดินป่าแล้วเราไม่รู้จักอะไรเลย คนที่บ้านที่เขามีป่าอยู่ ก็จะเป็นผู้นำในการเดินทางนะคะ ผู้นำที่ดีก็จะมี นะคะ ลักษณะของผู้นำที่ดีก็ จะมีความสามารถในการแก้ปัญหาต่างๆ มีความรับผิดชอบ เป็นคนมีเหตุผล มีความยุติธรรม นะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการเป็นสมาชิกที่ดีล่ะคะ การเป็นสมาชิกที่ดีนั้น นะคะ ก็ ในที่นี้ก็จะมีสมาชิกที่ดีทั้งครอบครัว และสมาชิกที่ดีของห้อง การจะเป็นสมาชิกที่ดีต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และรู้จักแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามระเบียบของห้อง มาดูนะคะ การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ตัวอย่างนะคะ ช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้าน ปฏิบัติตามกฎกติกาของบ้านนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆของบ้าน แบ่งกันทำหน้าที่ น้องถูบ้าน พี่กวาดบ้าน ไหมคะ ช่วยล้างจาน ไม่เอาแต่ใจตนเอง รับฟังความคิดเห็น พ่อบอกว่าวันนี้เรายังไม่ไปกินข้าวนอกบ้านนะ เพราะพ่อมีงานเยอะวันหลังค่อยไป ไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ เราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นว่าทำไมพ่อถึงไม่พาไปข้างนอก ไม่ไปกินข้าวข้างนอก มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ความรับผิดชอบต่อตนเองคือนักเรียนตอนนี้นักเรียนมีหน้าที่อะไรคะ เรียนหนังสือ ครูกำลังสอนออนไลน์ นักเรียนต้องเรียนนะคะ การมีหน้าการมีส่วนร่วม ของการเป็นสมาชิกของห้องเรียนที่ดี ยังไงคะ พูดจากับคุณครูเป็นยังไงพูดจาเพราะๆนะคะ อ่า รับผิดชอบในหน้าที่ที่ทำ ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ มีความขยันหมั่นเพียรอดทนมีความรักใคร่ปรองดองและสามัคคีกัน เข้าแถวส่งการบ้านแย่งกันเข้าแถว หรือว่าเข้าแถวให้เป็นระเบียบไม่ต้องแย่งค่ะเข้าแถวให้เรียบร้อยมีเอื้อน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อน นะ อ่า ต่อไป นะคะบทบาทหน้าที่ของสมาชิกที่ดีนะคะเมื่อกี้การเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำและเป็นสมาชิกที่ดีต่อไป การมีเหตุผลและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ทำไงในครอบครัวและห้องเรียนอาจจะประกอบไปด้วยสมาชิกที่มีความสนใจที่แตกต่างกันไป ฉันชอบ กินน้ำโค้ก เพื่อนชอบกินน้ำเปล่า จึงอาจทำให้มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าครูให้ไปทุกคนไปว่าอ่าเราจะทำการปลูกอะไรดีเรามีแปลงผักอยู่หน้านี้เป็นหน้าหนาว เราจะปลูกอะไรดีเอ่ยใช่ไหมคะเราจะปลูกอะไรดีเธอก็ไปนั่งคุยกัน มีหัวหน้ากลุ่มแต่งตั้งหัวหน้ากลุ่มขึ้นมาหนึ่งคน เธอแต่งตั้งเขามาแล้วเธอต้องรับฟังความคิดเห็นของเขา นะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลในการรับฟังความคิดเห็นของเราจะปลูกคะน้าแต่เพื่อนอยากปลูกผักชีเนื่องจากว่าผักชีมันปลูกง่ายราคามันแพงตอนนี้เราโลอะไรคะผักชีสี่ร้อย รัฐมนตรีนายก สนับสนุนให้ปลูกผักชีเพราะอะไรคะผักชีเริ่มแพงแพงกว่าข้าวข้าวกิโลห้าบาทผักชีกิโลสี่ร้อย เห็นไหมคะเราก็ต้องรับฟังเพื่อนบอกโอ้ช่วงนี้ผักชีแพงปลูกผักชี เห็นไหมคะอืม ไป การปฏิบัติตามเสียงข้างมากและยอมรับเสียงข้างน้อย ในในเมื่อนักเรียนบอกว่า ไม่นะฉันไม่ปลูกผักชีฉันจะปลูกคะน้าแต่พอเพื่อนให้เหตุผลขึ้นมาใช่ไหมคะเพื่อนให้เหตุผลขึ้นมาว่าผักชีราคามันแพงคะน้าราคาสามสิบบาทกิโลสามสิบผักชีราคาสี่ร้อยเพราะฉะนั้นเราควรจะปลูกผักชีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของเพื่อน นะ อ่ มันจะได้เป็นกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตย ถ้าอยู่ในบ้าน ปรึกษาหารือกันว่าจะไปเที่ยวไหนดี อ่า มีอยู่ด้วยกันสี่คน เสาร์นี้ไปเที่ยวไหน พ่อกับแม่ยกมือขึ้นไปทะเล น้องอ่ะไปสวนสัตว์ นะคะ อ่า พ่อบอกว่าถ้างั้นยกมือ ยกมือ ถ้าได้เสียงข้างมาก ทุกคนยกมือว่าสามคนไปทะเล มีพ่อคนเดียวที่บอกว่าไปสวนสัตว์ เพราะฉะนั้นพ่อจะต้องยอมรับในเสียงข้างมากใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องรับฟังเหตุผลและเคารพในความคิดเห็นของฝ่ายที่มีเสียงข้างน้อยด้วยนะคะ ต่อไปนักเรียนเรามาอ่านบทความนี้ นะคะ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่มีส่วนรวมในการตัดสินใจของกิจกรรมในครอบครัว ปุ๊กปิ๊กสำนึกผิด นะคะ ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีโขลงช้างอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ ปุ๊กปิ๊กลูกช้างเป็นสมาชิกหนึ่งในนั้นด้วย ทุกๆวันปุ๊กปิ๊กจะออกไปหาอาหารกับพ่อแม่เป็นประจำ ด้วยความที่ปุ๊กปิ๊กยังเด็กอยู่ พ่อกับแม่จึงมักจะสอนปุ๊กปิ๊กว่า เวลาออกไปหาอาหาร เจ้าจะต้องอยู่ใกล้ๆพ่อกับแม่ไว้นะ ปุ๊กปิ๊กสงสัยจึงถามพ่อว่า ทำไมล่ะจ๊ะ ตัวหนูก็ใหญ่โตไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย พ่อจึงพูดว่า อันตรายน่ะมันมีอยู่รอบด้าน ถึงลูกจะตัวใหญ่ตัวโต แต่ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ไม่ควรประมาทนะลูก วันหนึ่งปุ๊กปิ๊กแอบไปเดินเล่นในป่า ปุ๊กปิ๊กเดินชมนกชมไม้ไปป่าไปเรื่อยๆ ตาก็เหลือบมองไปเห็นกล้วยที่สุกงอม จึงรีบเดินโดยเร็ว ทันใดนั้น โคม ปุ๊กปิ๊กตกไปในหลุมโคลนขนาดใหญ่ก่อนที่จะถึงต้นกล้วย ปุ๊กปิ๊กตกใจมาก พยายามใช้งวงดึงต้นไม้ที่อยู่ข้างหลุม แต่พยายามดึงตัวปุ๊กปิ๊กก็ยิ่งถลายจมลงไป เพราะลำตัวใหญ่และหนัก แป้น แป้น ปุ๊กปิ๊กส่งเสียงร้องดังลั่น พ่อกับแม่และโขลงช้างได้ยิน ต่างพากันวิ่งมาด้วยความตกใจ ช่วยกัน ใช้งวงดึงปุ๊กปิ๊กขึ้นมา อย่างทุลักทุเล จนปลอดภัย ปุ๊กปิ๊กขอบพระคุณพ่อกับแม่และโขลงช้างที่ช่วยเหลือทำให้สัญญาและให้สัญญาว่า จะไม่ดื้อรั้นและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ตลอดไป อ้าว มาตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านเมื่อกี้นะคะ นักเรียนได้ข้อคิดเห็นจากนิทานเรื่องนี้อย่างไร ปุ๊กปิ๊กทำไมถึงไปตก ช้างลงโคลนคะ เพราะอะไรไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ใช่ไหมคะ อ่า พ่อสอนปุ๊กปิ๊กในเรื่องใดบ้าง สอนเรื่องอะไรคะ บอกว่าอย่าไปไหนนะ มันอันตราย ถึงตัวลูกใหญ่ๆแต่ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ไม่ควรอะไรคะ ไม่ควรประมาท เรื่องนี้พ่อก็สอนว่าให้ระมัดระวังตัวไม่ให้ประมาทในการดำเนินชีวิต เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนจะนำข้อคิดเนี้ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรคะ เชื่อฟังพ่อแม่ ระมัดระวังตัวไม่ประมาท ใช่ไหมคะ อ่า เรามาดู อันนี้นะคะ เรื่องให้นักเรียนบอกวิธีการจัดเก็บและดูแลรักษาภาพต่อไปนี้ ภาพที่หนึ่งที่นักเรียนเห็นคืออะไรคะ โต๊ะเก้าอี้และอะไรคะ เศษกระดาษเต็มใต้โต๊ะเลย เราจะทำอย่างไรคะ ฮะ เราจะมีวิธีการจัดเก็บและดูแลอย่างไร กวาดใช่ไหมคะ กวาดทำความสะอาดพื้นไม่ทิ้งขยะลงพื้น ภาพที่สองล่ะคะ กระดานดำเนี่ยพากันเขียนเล่น โอ้ยสกปรกหมด แล้วก็ต้องลบให้สะอาด เคาะฝุ่นผงชอล์กที่ในแปรง ลบกระดาน และใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด โต๊ะละเกะละกะ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย วิธีการดูแลรักษาก็คือจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ขีดเขียนลงบนโต๊ะเก้าอี้ ภาพต่อมานี่นะคะ สมุดหนังสือวางไม่เป็นระเบียบ เมื่อตอนป สาม เราได้เรียนวิธีการจัดเก็บอุปกรณ์แล้วใช่ไหมคะ การจัดเก็บอุปกรณ์ครูบอกว่าตั้งโดยให้สันหนังสือออกมาข้างนอก นี่ถูกแล้ว แต่ข้างบนไม่เป็นระเบียบ จัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ แล้วก็เรียงเล่มเล็กเล่มใหญ่ ใช่ไหม อ่า มาดู อ่า เห็นไหมคะ จัดวางให้เป็นระเบียบตามลำดับความสูงของหนังสือ จัดให้เป็นหมวดหมู่ อันนี้อะไรคะ ไม่ใช่ไอศครีมนะคะ เป็นอะไรคะ ถังขยะ แล้วก็มีขยะวางอยู่บนฝาด้วย ถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนจะดูแลยังไงคะ ถ้าขยะมันล้นถังเราก็ควรเอาไปทิ้ง ไม่ควรจะสะสมไว้ทุกวัน ทิ้งทุกวัน และคว่ำถังขยะให้มันแห้งหลังเลิกเรียนทุกวันนะคะ อ่า มาดูอีกอันหนึ่งนะคะ หากนักเรียน ได้รับมอบหมายจากครูว่า ให้ สมาชิกห้องเรียนร่วมกันปลูกผักสวนครัวชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้ นะคะ มาหนึ่งชนิด แล้วให้จัดแบ่งหน้าที่กันดูแล จากการหารือกันมีนักเรียนเสนอผักหลากหลายชนิด คำถามข้อที่หนึ่ง ถ้านักเรียนเป็นหัวหน้าห้องเรียน นักเรียนจะมีวิธีตัดสินใจอย่างไร การเป็นผู้นำทำยังไงคะ ไงคะ เราก็ให้เพื่อนเสนอความคิดเห็นมาคนละหนึ่งใช่ไหม มาคนละหนึ่งชนิดว่าจะปลูกอะไรดีให้เพื่อนทุกคนร่วมเสนอความคิดเห็นมา แล้วก็เอา ผักที่เพื่อนจะปลูกเขียนเขียนเขียนไว้ แล้วก็มายกมือลงคะแนนเสียง เลือกผักที่ถูกเสนอชื่อมากที่สุด ใช่ไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้มีส่วนร่วมในการเสนอชื่อผักที่จะปลูก แล้วก็เลือก คำถามข้อที่สอง ถ้านักเรียนเป็นสมาชิกในห้องจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้อย่างไร มีอย่างไรคะ นั่งเฉยๆ หรือว่าเสนอผักที่อยากจะปลูก พร้อมกับให้เหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะปลูก ฉันจะปลูกผักชี เพราะอะไรที่จะปลูกผักชีช่วงนี้แพงกิโลละสี่ร้อย แต่เพื่อนอีกคนนึงคะน้าดีกว่า เพราะฉันชอบกินคะน้า บอกต่างคนต่างก็แย่งกันตอบแล้วก็ยกมือ แล้วก็ถ้าสรุปแล้วสุดท้าย ผักชนิดใดที่เสนอชื่อมากที่สุด นักเรียนก็จะต้องยอมรับในส่วนที่ เสียงข้างมากใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นนักเรียน อ่า เห็นไหมคะ ร่วมเสนอชื่อผักสวนครัวที่อยากปลูก พร้อมบอกเหตุผลยอมรับการตัดสินใจที่มาจากเสียงส่วนมาก นะคะ สรุปนะคะ สรุปจากบทเรียน บทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและห้องเรียน มีหลากหลายประการ เป็นต้นว่าการเป็นผู้นำ การเป็นสมาชิกที่ดี การมีเหตุผลยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และการปฏิบัติตามเสียงข้างมาก และยอมรับเสียงข้างน้อย นะคะ อันนี้คือ นักเรียนได้ดูคลิป การเรียนการสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบเก้า หกสิบ และ หกสิบเอ็ด พร้อมถ้าทำเสร็จเรียบร้อยถ่ายรูปส่งให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ